สาธุนะครับเช้านี้ 13 พฤษภาคมนะครับ คุณยายใส่เป็นบ้านแรกเลยนะครับ ใส่บาตรข้าวเหนียวนะครับ สาธุ เอายายกรวดน้ำเอายายกรวดน้ำก่อน
เอสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง พลัง
เมื่อวานนะครับก็จะมีรถมาทำทางนะครับนี่นะครับทุกคน เดี๋ยวน่าจะลาดยางนะครับ แล้ว
โอเคครับ ตลาดไปส่งสาว ตลาดแล้วก็มาเห็ดของขายอีก
จังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง พลัง
ตอนนี้ก็เดินกลับแล้วนะทุกคนเพราะว่าสุดบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ข้างหน้าเลยว่าจะเป็นหลังไหนนะครับ
แม่แล้วบนของเกี่ยงบ่คือกันหมดเลย
เออเนาะ
คืออยู่ 135
บ้าบ่150 150 ไฟก็300ซีซี
หลวงพี่นี่ต้องใส่เพลงบรรลุธรรม5 นาทีหรือเปล่า <laughs> เพลงนี้เพราะนะหลวงพี่ เข้ามาก
พี่ร้องเพลงไม่ได้
ไม่ใช่ เป็นเสียงเพลงประกอบครับ โอ้นี่ยายมี บักมี่เหรอ ขนุน สาธุยาย วันนี้ครึ้มนะครับ แสงไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ยายกวดน้ำนะครับ มาด้วย
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปจิตังกุมังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา สุขีเอกนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุโนสุขัง พลัง
สาธุ เอาเลยเอาเด็กวัดก่อนเลย แล้วก็เอามาตากล้อง <laughs> ไม่กัน ตากล้องจะโดนแล้ว ใจเย็น
เจ้ากุดกับท่านให้เห็ดดู ภาษีพุทธมันนี้จะเป็นได้ผลขึ้น <laughs> นี่หยาสิตายว่าหล่นลงไป มันก็สิจังซั่นตัว อืม นั่นเองไอ้นั่นเป็นยี่หยาหยางัว งัวหลายตัว <laughs> ก็ถึงราคา
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโสยะถา
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธา
อิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
อายุวันโนสุขัง
พลัง
สาธุ
โอ้มาจากกรุงเทพพลอนกันเรียนเว้ย
เริ่มกันเริ่มกัน
อืม
โลกหลายก็ เขาเคย
เอาละ
เนี่ย
ง่วงใช่ มันจุกหน่อยหลายสิบ่อิ่ม
เด็กน้อยก็ใส่บาตรด้วยนะครับ กรวดน้ำนะครับ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
อภิวาทนาสี
สี
ลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
สนิจังวุฑฒาปจายโนจัตตาโรธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขัง พ
พะลัง
ลัง
อ่านของคุณยาย ฮอด คือกันตัวของเจ้า
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปป จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
วาทนาสี
นิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏัน
ติอายุวัณโณสุขัง
ยุวันโนสุขังพ
พ
ลัง
ลัง ระวังรถนะ
ไม่เป็นไร
ระวังรถนะ
ถ้าไม่เห็นกล้องก็ไปกับรถแล้ว โดนสอยไปกับรถ หอมไก่แย่ไก่หรือเปล่า ไก่ย่างอะเนาะ อืม นี่ ร้านค้า
ไม่มีแดดเมื่อเช้าเนี่ย
ดีนะเมื่อวานวันแรกยังมีให้ ยังได้ภาพที่สวยนะครับ วันนี้ออกครึ้ม
ใช่
ๆตกแน่
ถ้าแดดมันก็ร้อน
แต่มันก็ดีนะ ภาพสวยนะ
อืม
วันแสงสวยมากเลย
ตื่นขึ้นใส่บูทพร้อม สิไปนะ นี่เด้หน่อยได้บูทมาวาง นี่เดี๋ยวข้างหลังเลย
วุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขัง พลัง
ถึงพ่อ
มาไปใส่มา
ให้หมาเขาทักทายกัน แล้วก็กลับวัด นะครับ กลับวัด วัดกลับวัด นะ
ไอ้สีหา
จ้า
ดีตา โอ้
ฮะ
วิ่งคนไปเลย ตามไปเลย
หมาใครแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
หมาใครมาจากไหน สีตาน้ำหน้า
ต้นนี้ดกจริงๆ
ดกจริง ดกมาก
มะม่วง
เขียวเสวยก็ดกพอๆกัน
นู่นน่ะ สุกเต็มต้นนะ
อันนี้
ฮะ
ใส่บาตรทั้งมะมี่มะม่วง
ก็นี่แหละ
มะม่วงแล้วก็มะมี
มามีมามี่
<laughs> มะมีขนุน
บักมี่
ใช่บักมี่ มะม่วงแล้วก็มะมี
บักมี่บักมี่ อ้าว วันนี้ก็จะรื้อฝ้าแล้วมั้งรื้อหมด นี่ครับ บาท โอเค เดี๋ยวต้องไปเอาแฟลชมาทุกคน